สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ก็ปลื้มใจมากนะครับเมื่อเห็นฟอร์มของสาวไทยในวันนี้ วันที่เราเสียผู้เล่นหลักไปหลายคนนะครับเพราะติดโควิดถึง แปด คนกันเลยทีเดียว แต่การเล่นของสาวไทยทุกคนคือสู้มากครับ สู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แบบที่ทุกคนบอกนะครับระบบทีมมาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรุกที่ยังคงคุณภาพ ตัวเด็ดในการตบนะครับ ก็ยังทำทำแต้มกันได้รัวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบีม บิม เพียวนะครับ ในขณะที่บอลเร็วก็มีเดียจรัสพรนะครับ ที่มาเหมือนกันทำแต้มได้นะครับ หรือจะเป็นการจกบอลเธอก็ทำได้นะครับ มาถึงตอนนี้คือปลื้มใจในความสู้ของทุกคนจริงๆครับ สกิลความเป๊ะความครบเครื่องนะครับ ยังคงมีให้เห็นไม่มีแผ่วเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนบอกครับ ต่อให้มีกัน เจ็ดแปด คนก็จะสู้และทุกคนก็สู้กันแบบที่พูดจริงๆครับ เยี่ยมมากครับสาวๆ ปลื้มใจจริงๆ